ในงานในครั้งนี้ซึ่ง ดูแล้ว ก็ ตอนนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะไป ทำการเสิร์ฟอาหารหรือจัดแจกใจแจกอาหารซึ่งให้ เตรียมการตอนนี้ก็ ดูจะไม่ค่อยสนใจทีมงานของเรามากเท่าไหร่เพราะตั้งใจทำงานอยู่ครับเข้าใจอยู่ตรงนี้ ก็จะพามาดูตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าตีตีท้ายครัวไหมแบบนี้ ไม่ใช่ครับผมมาสำรวจครัวว่า ก็ให้ดูว่า บรรยากาศเป็นยังไง มีอาหารขึ้นมาได้เพราะใคร ครับอันนี้ เหนื่อยไหมครับ
อืมเจ็ดตำแหน่งเนาะ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยหรอกการทำบุญนะไม่เหนื่อย
ครับแม่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่เหนื่อยครับผมการทำไม่เหนื่อยหรอกการทำบุญบอกอย่างนั้นนะครับผมบอกว่าไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยจริงๆเห็นแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าข้างในไม่รู้ <laughs> ก็คือรู้ว่าดีใจครับว่ารู้ว่าดีใจนะ <laughs> ก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยวันนี้ พามาดูให้ทั่วครับเดี๋ยวจะหาว่าเราไปไม่ทั่วถึง เราเป็นคนไปทั่วครับผม <laughs> ทีมงานไปทั่ว มาดู เมนูเด็ดๆอันนี้ของพี่ซึ่ง น่าจะเป็น เชฟมาจากกรุงเทพพระมหานครครับผม ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ เชฟกำลังผัดนะผัดให้เห็นจ่าๆเลยครับผม คุณพี่อะไรนะครับผม
ไกรสอน
อ่าคุณพี่ไกรสอนคุณพี่ไกรสอนเป็นเชฟทำอาหารให้สำหรับเป็นโรงทานของวันนี้ครับซึ่งเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ คุณพี่ไกรสอนมากี่วันแล้วครับผม
สองวันแล้วครับ
ครับมาสองวันก็มาตั้งแต่เริ่มงานเนาะมาไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเนาะวันนี้เนาะ
ไม่เหนื่อยทำบุญไม่เหนื่อย
ครับ อ่าแกแกบอกทำบุญไม่เหนื่อยครับผมเพราะว่าแกชอบทำบุญอยู่แล้วครับผมเหมือนผมเลยครับผม เหมือนกันหมดเลย ครับให้ดูบรรยากาศแถบแถบโรงครัว ซึ่ง จะ เมนูอาหารทั้งหลายแหล่จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี คนที่อยู่เบื้องหลังครับมาไล่เลียงถึง แนว ส่วนร่วมของงานในครั้งนี้หลักๆใหญ่ๆเลย ถ้าไม่มีจุดนี้ก็ ไม่มีถ้วยจานทานอาหารนะครับผมอันนี้คือ จุดจุดจุดปฏิวัติจุดชำระความสะอาดครับผมเราอยู่จุดนี้นี่เองผมหาตั้งนานเพิ่งมาเจอครับผม ก็เป็น <laughs> อันนี้เป็นผลงานของเขาทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยผลงานเนี่ยให้เห็นจะๆเลยเนี่ยว่าเกิดขึ้นได้เพราะใคร ดูดูคน ดูสีหน้าหนะครับผม ให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เหนื่อยครับผมบอกไม่เหนื่อย เมื่อกี้ผมอันนี้ผมตัดสินใจแทนนะว่าไม่เหนื่อย <laughs> อ่ะพักก่อน